พี่รุ่งเนาะเราไม่เห็นว่าเขาเอาไป
อ่า ใช่
อะไร
ใช่ใช่แล้วเราก็กันไว้ก่อนเราก็จะโพสต์
ยืนยันว่า Facebook ตัวเองมีแค่เพจเดียวนะคะ เพจนี้ 1,000,000%ค่ะผู้ติดตาม
แล้วก็ไม่เป็นไรเนาะ
26,000 คน เขียนตรงตัวภาษาไทยไปเลยค่ะว่ารุ่งสุริยา
เออ
พูดขนาดนี้เพราะว่าเคยโดนแฮ็กมาก่อนนะคะ
ไม่ได้
ตัวเองเนี่ยจับไม่ได้คาหนังคาเขา แต่คนรอบตัวช่วยยืนยัน ดีว่าไม่ได้ถูกเอาไปทักแชทให้ใครเสียหาย
ใช่
เดี๋ยวนี้ก็เลยต้องระวังเป็นพิเศษนะคะ
ร้อน เงิน
ยิ่งเห็นเคสพี่น้องฮายอาภาพรแล้วก็แหวดสีที่โดนต้มเป็นล้าน
หรือประสบปัญหาหรือสามี
ยังไม่มีวี่แววได้คืน ยิ่งกลัวแล้วค่ะ พี่รุ่งสุริยาบอกว่าตัวเองไม่เคยเจอจังๆนะคะ แต่ว่าคนใกล้ตัวอย่างคู่ชีวิตโดนมาแล้วค่ะ
อันนั้นก็โดนเขาเรียกว่าไลน์เป็นไลน์ นะครับคือไม่รู้เข้ามาได้ยังไงเอาไลน์เนี้ย ทักไปยืม เพื่อน
ปลอมตัวเป็นไลน์เราเหรอคะ
เพื่อนในกลุ่มใช่ ไม่รู้ยังไงนะไอ้ตรงเนี้ยระบบตรงนี้พี่ก็ไม่ค่อยเข้าใจนั่นแหละไปทักบอกขอยืมตังเพื่อนแล้วเพื่อนก็โอนให้ ถ้ามีแบบนี้เรามีเบอร์ไหมหรือสามารถติดต่อคนคนนั้นได้ไหมที่ทักไปยืมตังหรืออะไรเงี้ยหรือเดือดร้อนอะไรก็แล้วแต่เนี่ยโทรตรงเลยพยายามติดต่อให้ได้ก่อน
อย่าเพิ่งโอน
อย่าเพิ่งไปโอนไปอะไรเลยแบบอุ๊ยต้องดูด้วยไงเพื่อนเราคนนี้เป็นยังไงยังไงยังไง
ล่าสุดค่ะทางสมาคมก็ยังหาช่องทางหารายได้ใหม่ๆหรือว่ากิจกรรมเพื่อเรียรายเงินเข้ามาสนับสนุนพี่น้องในวงการลูกทุ่งด้วยกันนะคะเพราะว่าอยู่รวมหลายร้อยชีวิตส่วนใหญ่ใช้ไปกับการช่วยเหลือศิลปินและสมาชิกที่เจ็บป่วยก็จำนวนมากค่ะ
ว่าพอมาสรุปรวมวันนั้นก็ พอเห็นระยิกพี่นรงค์วงทองรายงาน นู่นนี่นั่นก็จะมีเขาเรียกว่ามีหลักฐานมีหลักฐานครบนะครับว่าจ่ายอะไรไปบ้างมีใบเสร็จมีอะไรทุกอย่างในการที่เราใช้จ่ายออกไปช่วยเหลือนะครับสมาชิกก็บอกว่าโอ้นี่ตรงนู้นตรงนี้หาเงินมาได้เป็นหลายๆแสนนะปึ๊บปึ๊บมาถึงตอนนี้ครับ เหลืออยู่ 14,000
อันนี้คือเมื่อประมาณต้นปี
14,000 ตอนเนี้ยเหลือตอนประชุม26 พฤษภาเนี่ยเหลืออยู่ 14,000
ก็ว่าด้วยเรื่องของค่าใช้จ่ายของสมาคมนะคะส่วนเรื่องภัยมืดทางโซเชียลมีเดียยากจะรับมืออย่างที่บอกว่าเพจสมาคมลูกทุ่งแห่งประเทศไทยผู้ติดตามหลักแสนก็โดนกับเขาด้วยนะคะจนนายกสมาคมทศพลหิมพานต์ต้องไปแจ้งความแล้วก็แทบจะไม่มีมาตราอะไรรับมือเท่าไหร่ค่ะล่าสุดยังมีข่าวว่านำไปแอบอ้างกับใครแต่มีการยังไม่มีข่าวว่านำไปแอบอ้างนะคะแต่ว่ามีการโพสต์ให้คนลูกทุ่งเข้าใจผิดค่ะทีนี้สถานการณ์รายรับของสมาคมเนี่ยก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่พี่น้องคนลูกทุ่งก็เลยต้องช่วยกันค่ะเรียกว่าโดนทั้งสองเด้งนะคะรายรับก็ยังต้องการรวมไปถึงยังโดนมิจฉาชีพอีกเรื่องนี้ก็ต้องออกมาเตือนภัยให้ระวังกันค่ะ